สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเรียนออนไลน์ในคาบที่หนึ่ง ค่ะ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบางประการเนาะเพราะว่าคุณครูก็เพิ่งเริ่มเหมือนกัน ค่ะ คาบที่สองนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องเดิมคือเรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติ และปริมาตรของรูปเรขา ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันนะคะ รูปเรขาคณิตสามมิติที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ก็คือรูปปริซึมลักษณะของปริซึมเป็นไงคะนักเรียน จะมีหน้าตัดกี่หน้าคะลูกอ่าสองหน้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ อย่างเช่นรูปนี้ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ต่อไป หน้าที่อยู่ด้านข้างนี้ เราจะเรียกมันว่าหน้าอะไรคะลูก หน้าข้างนะคะ หน้าข้างของปริซึมไม่ว่าจะเป็นปริซึมใดก็ตาม หน้าข้างของมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเสมอ ต่อไปจุดที่สันมาเจอกันตรงนี้นะคะ จุดที่เส้นสันมาเจอกัน เราจะเรียกมันว่าจุดยอดมุม ในขณะเดียวกัน เส้นที่ลาก จากสันไปหากันนี่นะคะ เราจะเรียกมันว่าเส้นขอบหรือสันค่ะ ต่อไปนะคะ พีระมิดค่ะ ลักษณะของพีระมิดนะคะ จะมีมุมยอดจุดยอดมุมเนี่ยเป็นมุมแหลม ต่อไปฐานของพีระมิด จะเป็นรูปหลายเหลี่ยม โดยพีระมิดรูปแรกนะคะ ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม มันจึงมีชื่อว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ต่อไปหน้าข้างค่ะ หน้าข้างของพีระมิดจะเป็นรูปอะไรคะเนี่ย นักเรียนดูที่คุณครูว่าสีน้ำเงินนี่ค่ะ เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมเก่งมากค่ะ หน้าข้างของพีระมิดจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อกี้ฐานมีอยู่หนึ่งใช่ไหมคะ หน้าข้างอีกสามดังนั้นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมจะมีหน้าทั้งหมดกี่หน้าลูกสี่หน้าเก่งมากค่ะ ส่วนเส้น ที่ลาก ระหว่าง หน้าทั้งสองหน้าตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าเส้นสันหรือขอบค่ะ ต่อไปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมค่ะ ลักษณะของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมก็เหมือนเดิมคือ ดูที่ฐาน ฐานจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม มันจึงมีชื่อว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม และมุมด้านบน จุดที่เส้นสันมาเจอกัน เราเรียกว่ามุมยอดค่ะ แล้วก็หน้าข้างสังเกตดูเลยค่ะ หน้าข้างของพีระมิดไม่ว่าจะเป็นพีระมิดอะไรก็ตาม เมื่อกี้เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ หน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม อันนี้เหมือนกันค่ะ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม แต่หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม ต่อไปเรามานับดูซิว่าเส้นสันสำหรับเส้นสันหรือขอบของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมมีกี่เส้นนะคะ เรียนนับตามครูเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ามีทั้งหมดเจ็ดเส้นค่ะต่อไปเรามานับอะไรดีนับมุมยอดมีกี่มุมอ่า อันนี้รวมทั้งหมดเลยตรงนี้หนึ่งตรงมุมข้างหลังนี้สองตรงนี้สาม สี่ ห้าอ่าจะมีมุมยอดทั้งหมดห้ามุมนะคะ ต่อไปค่ะพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมรู้เลยว่าฐานต้องเป็นรูปอะไรคะลูกฐานต้องเป็นรูปห้าเหลี่ยมแน่นอนเพราะการเรียกชื่อของพีระมิดเราจะเรียกตามฐานค่ะถ้าฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมมันก็จะมีชื่อว่าพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมแต่เหมือนเดิมทุก ทุกอย่างทุกอันเลย หน้าข้างต้องเป็นรูปอะไรคะลูก เป็นรูปสามเหลี่ยมเก่งมากค่ะ พีระมิดอะไรเอ่ยอยากรู้นับมุมที่ฐานค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ๋อเป็นรูปหกเหลี่ยมดังนั้นมันมีชื่อว่าพีระมิดฐานหกเหลี่ยมแต่หน้าข้างหน้าข้างยังเป็นอะไรเหมือนเดิมลูกยังเป็นรูปอะไรเหมือนเดิมคะยังเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ เรามาสรุปเรื่องความรู้เรื่องพีระมิดนะคะลักษณะของพีระมิดนะคะหน้าข้างจะเป็นรูปอะไรเสมอคะลูก อ่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมไม่ว่าจะเป็นพีระมิดใดก็ตามเห็นไหมคะหน้าข้างของมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเสมอ แต่มันต่างกันตรงไหนคะลูกมันจะต่างกันตรงฐานเออเก่งมากถ้าพีระมิดใดก็ตามที่ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมเราจะเรียกมันว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยมแต่ถ้าฐานเปลี่ยนเป็นรูปสี่เหลี่ยมปั๊บเราจะเรียกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมและถ้าฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมเรียกพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมถ้าฐานเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะเราจะเรียกว่าพีระมิดฐานหกเหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปนะคะอันนี้หน้านี้จะเป็นสรุปของพีระมิดนะคะ ค่ะ รูปเรขาคณิตสามมิติต่อไปนะคะทรงกรวยทรงกระบอกและทรงกลมอันดับแรกเลยทรงกรวยลักษณะของทรงกรวยนะคะจะมีฐานเป็นรูปวงกลมเก่งมากค่ะผิวค้าผิวข้างเรียบโค้งและปลายยอดจะแหลม ทรงกระบอกค่ะ ลักษณะของทรงกระบอกจะมีลักษณะคล้ายทรงกรวยผสมกับปริซึม เหมือนกันกับทรงกรวยตรงไหนตรงที่หน้าตัดหรือฐานจะเป็นรูปวงกลมเก่งมากค่ะ เหมือนกันกับปริซึมตรงไหนคะลูกตรงที่ว่ามีหน้าตัดสองหน้าเหมือนกันแต่ทรงกระบอกผิวข้างจะเรียบโค้งอ่า อันสุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายคือทรงกลม ลักษณะของทรงกลมนะคะ ผิวข้างทุกจุดจะเรียบโค้ง จุดทุกจุดจะห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันเสมอ ไม่ว่าจะวัดไปทางไหนนะคะ จะมี ค่ะ สรุปนะคะ กรวยทรงกระบอกและทรงกลม จะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีผิวข้างเรียบโค้งค่ะ ค่ะสำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเหมือนเดิมค่ะทำหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด และ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นักเรียนอย่าเพิ่งบ่นว่ามันมากนะลูกนะ มันเป็นการฝึกฝนตัวเอง ยิ่งทำมากยิ่งได้มากนะคะ แต่ตรงไหนที่นักเรียนติดขัดยังทำไม่ได้ ครูขอให้นักเรียนเปิดย้อนกลับไปดูนะลูกนะ เพื่อพัฒนาสมองของเราเอง รักตัวเองต้องเริ่มจากการเรียนนะคะ อย่าลืมรักตัวเองตั้งใจเรียนนะลูกนะ สู้ๆนะคะ ครูรู้หนูทำได้ค่ะ